ใช่ฮะ
ครับเมื่อคืนนี้ที่จังหวัดชลบุรีนะฮะประมาณสัก3
ครับ
ทุ่ม ก็เวลาใกล้เคียงกับตอนนี้นะฮะก็มีเหตุเพลิงไหม้ภายในหมู่บ้านการเคหะแห่งชาติบ้านเอื้ออาทรชลบุรีนะฮะที่พลูตาหลวง2ก็ปรากฏว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับทำให้มีบ้านถูกเพลิงไหม้ไปนะฮะแล้วก็มี บ้านถูกเพลิงไหม้ไป3หลังรถยนต์2คันมอเตอร์ไซค์อีก1คันนะฮะไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับแต่ว่าสาเหตุของเพลิงไหม้ในครั้งนี้เนี่ยมันน่าสนใจมากเพราะว่า มันมีบ้านหลังหนึ่งนะฮะบ้านเลขที่ 215/81 ถูกดัดแปลงเป็นสถานที่เก็บน้ำมันดีเซลแล้วก็เบนซินนะฮะอยู่เยอะเลย สรุปง่ายๆก็คือเป็นที่เก็บน้ำมันเถื่อนนั่นเองนะครับแล้วก็ปรากฏว่า เกิดเพลิงไหม้ก็เพราะว่าตอนที่กำลังมีการ ลำเลียงถังน้ำมันขนาด200 ลิตรลงมาจากรถบรรทุก6ล้อนะฮะก็ลำเลียงลงมาลำเลียงลงมาจนกระทั่งถังสุดท้ายลำเลียงจะเสร็จละปรากฏว่าถังมันคว่ำ
อืม
น้ำมันก็เจิ่งนองกับพื้น
อืม
แล้วคนที่ยกถังน้ำมันเนี่ยดันสูบบุหรี่อยู่
อ๋อ
นะบุหรี่เนี่ยคาบอยู่ที่ปากเลยพอถังน้ำมันคว่ำปุ๊บก็ตกใจ บุหรี่ก็หลุดออกจากปากตกลงไปที่น้ำมัน
อืม
นะไฟก็ลุกแล้วก็เกิดการระเบิดขึ้นมานะครับ วันนี้ตำรวจสภ.ภูตาหลวงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็ที่สุดแล้วนะฮะก็สามารถจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการนี้ได้1คนนะครับก็คือนายอดุล คามะปะไนเป็นชาวมหาสารคามนะครับเป็นคนดูแลบ้านหลังนี้แล้วก็ควบคุมการถ่ายน้ำมันนะครับ นี่นะฮะอยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่นะครับแล้วก็ตำรวจก็ต้องตรวจสอบไปอีกว่าบ้านหลังนี้เป็นของใครนะครับที่สุดแล้วก็พบว่า บ้านหลังนี้เป็นของนายจตุพงศ์สงสารนะครับ เป็นเสี่ยเจ้าของธุรกิจน้ำมัน และการขนส่งนะครับก็ตอนนี้ได้ติดต่อขอเข้ามอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่แล้วนะครับแต่ตำรวจก็ยังไม่เปิดเผยข้อมูลมากนะเพราะว่ากลัวจะเสียรูปคดีนะครับ
อืม
ฉะนั้นตอนนี้ก็อยู่ในความควบคุมตัว ของตำรวจเนี่ย1คนก่อนก็คือนายอดุลเนี่ยบอกว่าได้รับจ้างจากนายจตุพงศ์ เป็นเงินเดือนเนี่ยนะฮะเดือนละ 12,000 บาท ให้เฝ้าน้ำมันแล้วก็ดูแลการขนถ่ายน้ำมันทำมาแล้วเกือบปีนะฮะ ตอนเกิดเหตุเนี่ยตัวเองนอนอยู่ในบ้านแล้วก็มีลูกน้อง2คนขนถ่ายน้ำมันนะครับแต่ปรากฏว่าอย่างที่เล่าให้ฟังไปเสร็จแล้วมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาก็เลยเกิดไฟไหม้นะฮะความก็เลยแตก ว่าบ้านหลังนี้เป็นที่กักเก็บน้ำมันนะฮะ
อ๋อ อ๋อ
นี่อยู่ในโครงการบ้านเอื้ออาทรนะครับ ที่ชลบุรีเห็นไหมฮะเผาไหม้วอดวายไปหมด
เรื่องแดงเพราะทำตัวเอง
ทำตัวเอง ทำตัวเอง ขนน้ำมันระหว่างที่ขนน้ำมันสูบบุหรี่ไปด้วย
นี่แหละฮะ
แหม
โทษของการสูบบุหรี่
ครับ
นี่แหละครับข่าวเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่านะฮะ จะทำอะไรแบบทุจริตผิดกฎหมายเนี่ยอย่าสูบบุหรี่
ใช่
นี่ วันหลังต้องไปเพิ่ม
ทำทุกสิ่ง
คำเตือนหน้าซองด้วยว่า
ครับ
การสูบบุหรี่ทำให้ ไฟไหม้
เกิดเพลิงว่า
ใช่
ทำผิดกฎหมายห้ามสูบบุหรี่
การ ใช่ โดยเฉพาะยิ่งการผิดกฎหมายนั้นเป็นการตั้งหรือว่าขนน้ำมันเถื่อนเจอแน่
ครับ
เจอแน่
นี่แหละพิษภัยของการสูบบุหรี่มันร้ายแรงจริง
<laughs>